เดี๋ยวค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจะอ่อนวางเบ็ดก่อน เนี่ยก็จะประมาณนี้แล้วค่ะเพื่อนๆนี่มันต้องต้องทำใจเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆต้องใจเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยายอ่อนนี่ คุณสามีจับโทรศัพท์ไปให้ก่อนนะคะ คลิปนี้กันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิธีหากินเนาะค่ะหากินแบบเรียบง่ายเนาะค่ะพี่น้องยายอ่อนใส่อัน เงียดินเด้อค่ะพี่น้องเงียดินเงียดินค่ะใช้เหยื่อดินนะคะเดี๋ยวเด้อยายอ่อนว่างเบ็ดก่อนนี่มันต้องต้องทำใจเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆต้องใจเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยายอ่อนนี่ คุณสามีจับโทรศัพท์ไปให้ก่อนนะคะ คลิปนี้กันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถียายอ่อนมาตกป่าหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นซีดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะซีดเบ็ดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ชีวิตเนาะค่ะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องมี นั่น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  นั่นเห็นไหมได้แล้วเพื่อนๆจ๋าได้แล้วนะคะเอาเอามาจับกล้องให้นะเขา ตัวบักใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมพี่ชีวิตเนาะค่ะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาก็จะประมาณนี้ล่ะพี่น้องมี นั่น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  นั่นเห็นไหมได้แล้วเพื่อนๆจ๋าได้แล้วนะคะเอาเอามาจับกล้องให้นะเขา ตัวบักใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมพี่ชีวิตเนาะค่ะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเห็นน้องเบิ่งเนาะค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วเนาะค่ะมากันหลายคนค่ะเพื่อนๆค่ะมากันหลายพี่น้องจ๋าได้เลยเด้อเดี๋ยวไก่จะถึงจักนาทีแล้วเอาจับบังสินั่งตรงนี้เออนี่เด้อเดี๋ยวค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจะอ่อนวางเบ็ดก่อน เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆหากินเนาะค่ะหากินแบบเรียบง่ายเนาะค่ะพี่น้องยายอ่อนใส่อัน เงียดินเด้อค่ะพี่น้องเงียดินเงียดินค่ะใช้เหยื่อดินนะคะเดี๋ยวเด้อยายอ่อนว่างเบ็ดก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะทุกอย่างมีคำตอบยายอ่อนค่ะพี่น้องยายอ่อนเด้อค่ะวันนี้ยายอ่อนเดี๋ยวไปก่อน เห็นไหมคะปลาขยงปลาขยงตัวใหญ่เลยค่ะ
โอ้ปลาปลาแม่ไข่เลย
เพื่อนๆจ้าเห็นป่ะว่าแล้วว่ามันที่จม นะคะเบ็ดจมยายอ่อนมาตกป่าหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นซีดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะซีดเบ็ดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยตากับบ่เบิ่งได้ว่าโทรศัพท์ถือทายถือว่า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้ตาจับโทรศัพท์บังหันยายอ่อนจับโทรศัพท์พอดีกำลังเสียนทายให้พี่พี่น้องคะเบ็ดจมน้ำเนาะค่ะก็จะได้แล้วค่ะได้ปลาขยงแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าปลาขยงตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวใส่กระติกไปก่อนเนาะค่ะ โอ้ยตากับบ่เบิ่งได้ว่าโทรศัพท์ถือทายถือว่า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้ตาจับโทรศัพท์บังหันยายอ่อนจับโทรศัพท์พอดีกำลังเสียนทายให้พี่โอ้ยตากับบ่เบิ่งได้ว่าโทรศัพท์ถือทายถือว่า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้ตาจับโทรศัพท์บังหันยายอ่อนจับโทรศัพท์พอดีกำลังเสียนทายให้พี่เดี๋ยวค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวจะอ่อนวางเบ็ดก่อน เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเพื่อนๆยายอ่อนมาตกปลาหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นซีดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะซีดเบ็ดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องคะเบ็ดจมน้ำเนาะค่ะก็จะได้แล้วค่ะได้ปลาขยงแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าปลาขยงตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวใส่กระติกไปก่อนนะคะ มาตกปลาพี่น้องนี่คือแม่น้ำลำห้วยเนาะพี่น้องนี่ยายอ่อนจิตไทยถ้ำให้เบิ้งเนาะค่ะอยู่คนละทิศคนละทางพี่น้องมากันหลายคนเด้อจ้ะไม่ใช่ยายอ่อนมาคนเออไปใช้หลักคุณหากินเนาะค่ะหากินแบบเรียบง่ายเนาะค่ะพี่น้องยายอ่อนใส่ เงี้ยดินเด้อค่ะพี่น้องเงี้ยดินเงี้ยดินค่ะใช้เหยื่อดินนะคะเดี๋ยวเด้อยายอ่อนว่างเบ็ดก่อนหันไปบัดนี้บ่เห็นเบ็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่เห็นเบ็ดกะแปลว่า ปลาเอาไปกินเนาะค่ะปลาเอาไปกินตัวใหญ่เลยเนาะค่ะยายอ่อนก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยเนาะค่ะ โอ้ยตากับบ่เบิ่งได้ว่าโทรศัพท์ถือทายถือว่า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้ตาจับโทรศัพท์บางหันยายอ่อนจับโทรศัพท์พอดีกำลังเสียนทายให้พี่หลายคนวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาเนาะค่ะพี่น้องทำมาหากินเนาะค่ะเอาทุกรูปแบบพี่น้องไม่ยกยอก็ไอไอ ตกปลาพี่น้องยายอ่อนมือนี้มันต้องต้องทำใจเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆต้องใจเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยายอ่อนนี่ คุณสามีจับโทรศัพท์ไปให้ก่อนนะคะ คลิปนี้กันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีพี่น้องจ้าได้เลยเด้อเดี๋ยวไก่จะถึงจักนาทีแล้วเอาจับบังสินั่งตรงนี้เออนี่เด้อมาตกปลาพี่น้องบ่ได้ไปยกยอนะคะแต่ว่ายายอ้วนมาตกปลาเด้อพี่น้องเด้อมาตกปลาหรือว่าบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่ามาซิดเบ็ดเนาะพี่น้องมาซิดเบ็ดมาตกปลาพี่น้องบ่ได้ไปยกยอนะคะแต่ว่ายายอ้วนมาตกปลาเด้อพี่น้องเด้อมาตกปลาหรือว่าบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็จะเอิ้นว่ามาซิดเบ็ดเนาะพี่น้องมาซิดเบ็ด สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะทุกอย่างมีคำตอบยายอ่อนค่ะพี่น้องยายอ่อนเด้อค่ะวันนี้ยายอ่อนมามี่ นั่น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  นั่นเห็นไหมได้แล้วเพื่อนๆจ้าได้แล้วนะคะเอาเอามาจับกล้องให้นะเขา ตัวบักใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมพี่น้องจ้าได้เลยเด้อเดี๋ยวไก่จะถึงจักนาทีแล้วเอาจับบังสินั่งตรงนี้เออนี่เด้อยายอ่อนมาตกปลาหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นซีดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะซีดเบ็ดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ยายอ่อนมาตกปลาหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นซีดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะซีดเบ็ดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ ตกปลาพี่น้องนี่คือแม่น้ำลำห้วยเนาะพี่น้องนี่ยายอ่อนจิตไทยถ้ำให้เบิ้งเนาะค่ะอยู่คนละทิศคนละทางพี่น้องมากันหลายคนเด้อจ้ะไม่ใช่ยายอ่อนมาคนเออไปใช้หลักคุณพี่น้องคะเบ็ดจมน้ำเนาะค่ะก็จะได้แล้วค่ะได้ปลาขยงแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าปลาขยงตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวใส่กระติกไปก่อนนะคะ ปลาก็จะกินเบ็ดอยู่ประมาณนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายายอ่อนนั่นเห็นฝนตกเนาะค่ะเห็นฝนตกก็เลยนี่ ตกปลายายอ่อนมาตกปลาหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นซีดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะซีดเบ็ดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ หันไปบัดนี้บ่เห็นเบ็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่เห็นเบ็ดกะแปลว่า ปลาเอาไปกินเนาะค่ะปลาเอาไปกินตัวใหญ่เลยเนาะค่ะยายอ่อนก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยเนาะค่ะ ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะไปแล้วไปแล้วค่ะไปแล้วเนาะค่ะมากันหลายคนค่ะเพื่อนๆค่ะมากันหลายไปก่อน เห็นไหมคะปลาขยงปลาขยงตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆจ้าเห็นบ่ว่าแล้วว่ามันที่จม
โอ้ปลาปลาแม่ไข่เลย
นะคะเบ็ดจมพี่น้องจ้าได้เลยเด้อเดี๋ยวไก่จะถึงจักนาทีแล้วเอาจับสินั่งตรงนี้เออนี่เด้อจับไปก่อน เห็นไหมคะปลาขยง
โอ้ปลาปลาแม่ไข่เลย
ปลาขยงตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆจ้าเห็นบ่ว่าแล้วว่ามันที่จม นะคะเบ็ดจม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะทุกอย่างมีคำตอบยายอ่อนค่ะพี่น้องยายอ่อนเด้อค่ะวันนี้ยายอ่อนนี่มันต้องต้องทำใจเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆต้องใจเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยายอ่อนนี่ คุณสามีจับโทรศัพท์ไปให้ก่อนนะคะ คลิปนี้กันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีชีวิตเนาะค่ะวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องมาตกปลาพี่น้องนี่คือแม่น้ำลำห้วยเนาะพี่น้องนี่ยายอ่อนจิตไทยถ้ำให้เบิ้งเนาะค่ะอยู่คนละทิศคนละทางพี่น้องมากันหลายคนเด้อจ้ะไม่ใช่ยายอ่อนมาคนเออไปใช้หลักคุณสายคนวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาเนาะค่ะพี่น้องทำมาหากินเนาะค่ะเอาทุกรูปแบบพี่น้องไม่ยกยอก็ไอไอ ตกปลาพี่น้องยายอ่อนมือไปก่อน เห็นไหมคะปลาขยง
โอ้ปลา ปลาแม่ไข่เลย
ปลาขยงตัวใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆจ้าเห็นบ่ว่าแล้วว่ามันที่จม นะคะเบ็ดจมโอ้ยตากับเบิ้งได้ว่าโทรศัพท์ถือทายถือว่า <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้ตาจับโทรศัพท์บางหันยายอ่อนจับโทรศัพท์พอดีกำลังเสียนทายให้พี่หันไปบัดนี้บ่เห็นเบ็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่เห็นเบ็ดกะแปลว่า ปลาเอาไปกินเนาะค่ะปลาเอาไปกินตัวใหญ่เลยเนาะค่ะยายอ่อนก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยเนาะค่ะ หากินเนาะค่ะหากินแบบเรียบง่ายเนาะค่ะพี่น้องยายอ่อนใส่อัน เงี้ยดินเด้อค่ะพี่น้องเงี้ยดินเงี้ยดินค่ะใช้เหยื่อดินนะคะเดี๋ยวเด้อยายอ่อนว่างเบ็ดก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะทุกอย่างมีคำตอบยายอ่อนค่ะพี่น้องยายอ่อนเด้อค่ะวันนี้ยายอ่อนพี่น้องจ้าได้เลยเด้อเดี๋ยวไก่จะถึงจักนาทีแล้วเอาจับสินั่งตรงนี้เออนี่เด้อนี่มันต้องต้องทำใจเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆต้องใจเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยายอ่อนนี่ คุณสามีจับโทรศัพท์ไปให้ก่อนนะคะ คลิปนี้กันนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยวิถีพี่น้องจ้าได้เลยเด้อเดี๋ยวไก่จะถึงจักนาทีแล้วเอาจับสินั่งตรงนี้เออนี่เด้อยายอ่อนมาตกปลาหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นซีดเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะซีดเบ็ดคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องคะเบ็ดจมน้ำเนาะค่ะก็จะได้แล้วค่ะได้ปลาขยงแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าปลาขยงตัวใหญ่ค่ะเดี๋ยวใส่กระติกไปก่อนนะคะ หลายคนวิถีชีวิตของชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาเนาะค่ะพี่น้องทำมาหากินเนาะค่ะเอาทุกรูปแบบพี่น้องไม่ยกยอก็ไอไอ ตกปลาพี่น้องได้ออนมือโอ้ยตากับบ่เบิ่งได้ว่าโทรศัพท์ถือทายถือบ่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้ตาจับโทรศัพท์บังหันได้ออนจับโทรศัพท์พอดีกำลังเสียนทายให้พี่หันไปบัดนี้บ่เห็นเบ็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่เห็นเบ็ดกะแปลว่า ปลาเอาไปกินเนาะค่ะปลาเอาไปกินตัวใหญ่เลยเนาะค่ะยายอ่อนก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยเนาะค่ะ โอ้ยตากับบ่เบิ่งได้ว่าโทรศัพท์ถือทายถือบ่ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะให้ตาจับโทรศัพท์บังหันยายอ่อนจับโทรศัพท์พอดีกำลังเสียนทายให้พี่มี นั่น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  นั่นเห็นไหมได้แล้วเพื่อนๆจ๋าได้แล้วนะคะเอาเอามาจับกล้องให้นะเขา ตัวบักใหญ่เลยเห็นไหมเห็นไหมพี่ ปลาก็จะกินเบ็ดอยู่ประมาณนี้แหละเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ว่ายายอ่อนนั่นเห็นฝนตกเนาะค่ะเห็นฝนตกก็เลยนี่ ตกปลาหันไปบัดนี้บ่เห็นเบ็ดเนาะค่ะพี่น้องบ่เห็นเบ็ดกะแปลว่า ปลาเอาไปกินเนาะค่ะปลาเอาไปกินตัวใหญ่เลยเนาะค่ะยายอ่อนก็ได้ปลาตัวใหญ่เลยเนาะค่ะ นี่มันต้องต้องทำใจเย็นเด้อค่ะเพื่อนๆต้องใจเย็นเด้อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยายอ่อนนี่ คุณ